เล่นเกมบนกล่อง Android ที วี ทุกคน นี่เล่นผ่านกล่องนี้ ซื้อมาในราคาไม่กี่ร้อยเล่นเกมได้ด้วย ดูทีวีได้ด้วย ต่อจอยรีโมทตัวนี้ทุกคน ผมแปะพิกัดไว้ในการด้านล่างนะครับผม ใครจะเอามาต่อทีวีเล่น เกมโหลดได้ใน Play Store ทุกคน ไม่ต้องมาซื้อเครื่องเล่นเกมนะ โหลดได้ใน Play Store เลย ต่อกับจอยตัวนี้เล่นได้เลยทุกคน ภาพสวยด้วย สนุกด้วย ไปอืมนี่ ต่อบลูทูธเข้ากับจอยแล้วเล่นได้เลย นี่ ลืมบอกไปวิธีต่อบลูทูธก็เปิดทีวีขึ้นมาแล้วก็ไปตรง setting แล้วก็ค้นบลูทูธค้นหา แล้วก็กดปุ่มนี้สองตัวพร้อมกันแล้วไฟมันจะกระพริบ ต่อบลูทูธเสร็จไฟมันก็จะค้างอยู่สีฟ้าก็เอามาเล่นได้เลยทุกคน ไอ ตัวนี้เป็นจอยที่ให้สัมผัสที่แบบเป็นจอยโปรทุกคน สัมผัสดีมาก เอาไปใช้กับ พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟ Nintendo Switch คอมพิวเตอร์ มือถือก็ใช้ได้ทุกคน เอาไปใช้งานได้เลยตัวเนี้ย อันนี้เล่นจากกล่อง Android ยังลื่นขนาดนี้เลยทุกคนนี่ นี่เล่นจากกล่อง Android ตัวนี้นะ อี เอ็กซ์ เก้าแปด ตัวเนี้ยเล่นเกมลื่นๆได้อย่างนี้เลย หามาให้ลูกเล่นกันทุกคน หรือจะเอามาเล่นเองก็ได้ เล่นกับแฟน เล่นกับเพื่อนยังได้ทุกคน ต่อได้สองจอย บางเกมก็เล่นได้สองคนสองจอย อย่างเกมเนี้ยเล่นได้สองจอยจะแบ่งหน้าจอทีวีให้ เป็นสองหน้าจอ แข่งกันได้ทุกคน มี touchpad ให้ด้วยทุกคน นี่ดู แตะสัมผัสอย่างนี้มีเมาส์ขึ้นมา สั่งงานเป็นแบบว่าคลิกซ้ายคลิกขวาเลยนี่คลิกตรงนี้เลย ใช้เป็นเมาส์ control ได้เลยทุกคน ควบคุมได้ เหมือนได้รีโมทอีกอันทุกคน เป็นช่องทีวีใช้เป็นเมาส์กดสั่งงานกล่องทีวีของเราหรือสมาร์ททีวีของเราได้เลย ตัวนี้ได้มาคุ้มทุกคน พิกัดผมแปะไว้ในรายการด้านล่างนะครับผม